มาดูกันต่อที่ทางอันดับที่ เจ็ด กันบ้างนะครับสำหรับ King Power ทางคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาและครอบครัวนะครับมูลค่าทรัพย์สินสุทธิรวมอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาทนั่นเอง ปัจจุบันอายวัฒน์ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ และประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายพาณิชย์ของ King Power พร้อมแบ่งปันความมั่งคั่งและถือครองมูลค่าทรัพย์สินร่วมกับแม่ของเขา ซึ่งก็เป็นประธานกลุ่มบริษัทและพี่น้องอีก สาม คน มาต่อที่อันดับ แปด กันบ้างสำหรับไทยประกันชีวิตก็คือทางคุณวานิชชัยวันนั่นเองครับธุรกิจของเขานะครับมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ สามพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนั่นเอง คุณวานิชชัยวันจากอดีตผู้ค้าข้าวผู้นั่งแท่นเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทประกันรายใหญ่อันดับสองของประเทศไทย ปัจจุบันบริษัทนี้บริหารงานโดยลูกชายก็คือทางคุณชัยชัยวันครับซึ่งเป็นประธานกรรมการและ ซี อี โอ ของบริษัท